ที่โรงเรียน มารับน้องมาดาที่โรงเรียน มีการบ้านเพราะ โอ้ยนอนหัวจะตื่นน้องมาดา เอานมแล้วมันบ่ไปเอารองเท้าไปเดี๋ยวพ่อพาไปซื้อขนมร้านแม่พา ไปไปขึ้นรถ ใส่ดีๆรองเท้าไหม มารับน้องมาดาปะ
ปวดเหี่ยว
ไปเหี่ยว ไปเหี่ยวใส่ไปไปไปของนางมันไป ไปสิพาไป ไป ย่างออกก่อน
ห้า ห้าใจใจ
เอา ใส่เกลือพ่อก็ได้ ไปเข้าห้องน้ำก่อน ปัด ห้องน้ำบ่เนี่ยมาดาคือสะอาดแท้ ไป เดี๋ยวพ่อสิรออยู่นี่เด้อ ไป
ค่ะ
ใส่รองเท้า
ไม่ค่ะงานมีด้วยงานตอนนี้
ห้องน้ำสะอาดมากเลย
งานวันนี้
แต่ มารับน้องมาดา สวัสดีหน่อยเร็วน้องมาดา น้องมาดาสสวัสดีก่อนเร็ว เอา ทุบปากซะ จะซื้อขนมอีหยัง
อืม
ใส่ดีๆมันสีล่มใส่เกลือบดีๆก่อน ใส่เกลือบดีๆ
บังบังบัง
เอาใส่เกลือบก่อน ใส่ดีๆ เอาจะไปใส่ใดมันไม่มีหม่องใส่ได้รองเท้านะ พ่อปิดคลิปก่อนนะ